ราศีธนู เจ้าแห่งอภิปรัชญาแห่งจักรราศี ผู้ที่เกิดวันที่ 14 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ชาวราศีธนู เป็นราศีที่ 9 ของจักรราศี จัดว่าเป็นภพสุภะของลัคนาโลก ภพนี้เรียกว่าเป็นภพที่หมายถึง ความสำเร็จ การเดินทาง ความรู้ในระดับสูง ชาวราศีนี้จึงมีสมองที่เฉียบแหลม เข้าใจอะไรลึกซึ้ง ชื่นชอบด้านปรัชญาความหมายของชีวิต เปรียบเสมือนคนวัยกลางคน ที่ย้อนกลับมามองชีวิตในอดีต แล้วเข้าใจกับมัน เพราะราศี 12 ราศีก็เปรียบเสมือนการเดินทางของชีวิตคนหนึ่งคนตั้งแต่เกิดจนตาย การที่ราศีนี้ถูกควบคุมด้วยดาวพฤหัสบดี หรือเทพจูปิเตอร์ ราชาแห่งเทพทำให้พวกเขามีความคิดในระดับที่เรียกว่า ปัญญาเหนือโลกคือ เข้าใจในธรรมะ ศีลธรรม พวกเขามีจิตใจที่บริสุทธิ์ คิดดีกับคนอื่นทำให้บางครั้งก็ซื่อตรงและดีจนเกินไป จึงทำให้คนจิตใจสกปรก หลอกลวง ฉกฉวยผลประโยชน์จากความดีของเขา ดังนั้น ชาวราศีธนูจึงเรียนรู้ปัญญาแบบทางโลก โดยคบหาเป็นมิตรหรือเป็นคนรักกับชาวดาวพุธ แบบชาวราศีเมถุน หรือชาวราศีกัน เพราะสองราศีนี้เป็นมิตรกับชาวราศีธนู แล้วทันเล่ห์เหลี่ยมของคนมากกว่า พวกเขามักเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆมากมาย เพราะความที่มีจิตใจดี มองโลกในแง่ดี ซึ่งในทางโหราศาสตร์นั้นกล่าวว่า ดาวพฤหัสบดีนั้นสามารถคุ้มภัยให้กับทุกคน แต่เวลาดาวพฤหัสบดีมีภัย กลับไม่มีใครช่วยได้เลย ดังนั้น ชาวราศีธนูจึงควรศึกษาเรื่องความเลวของคน และดูให้ออกว่าใครดีจริงหรือไม่ดีจริง แต่โดยมากแล้ว ชีวิตของชาวราศีธนูไม่ค่อยจะลำบากมากนัก ถ้าลำบากก็จะแค่ชั่วครู่เท่านั้น หลังจากนั้นก็จะกลับมาดีขึ้นเอง เนื่องจากชาวราศีธนูเป็นภพที่ดี กับลัคนาโลกและเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี เมื่อเขาเป็นคนดี เขาจึงได้รับแต่ผลกรรมที่ดีตามมาด้วย ชาวราศีธนูเป็นคนซื่อตรง ทำอะไรด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ ชอบพูดอะไรตรงไปตรงมา แต่บางครั้งอาจจะไปทำร้ายจิตใจคนอื่น โดยที่เขาไม่รู้ตัว แต่ถ้ารู้ว่ามันทำร้ายจิตใจผู้ฟังแล้ว เขาก็จะไม่พูดเด็ดขาด ชาวราศีธนูมักจะเรียนหนังสือเก่ง หรือไม่ก็มีความสามารถในวิชาการ วิชาใดวิชาหนึ่ง ทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียน อาชีพที่เหมาะสมกับชาวราศีธนูคือ แพทย์ อาจารย์ นักวิชาการ นักการเมือง นักกฎหมาย นักจิตวิทยา หรือถ้าไม่สนใจในทางโลก ก็จะบวชเป็นนักบวช ซึ่งจะทำได้ดีมาก มีสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรมขั้นสูงได้ ชีวิตของชาวราศีธนู เหมือนลูกธนูที่พุ่งตรงไปยังเป้าหมาย เนื่องจากเขาเป็นคนที่มีเป้าหมาย การจะทำอะไรต้องตั้งจุดประสงค์ไว้ และทำให้สำเร็จ สิ่งที่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จคือ การมองโลกในแง่ดี ซึ่งชาวราศีธนูเป็นคนเข้มแข็งที่สร้างพลังให้เกิดขึ้นในตัวเอง คือ การคิดในเชิงบวก เนื่องมาจากการที่เขาเป็นคนธาตุไฟ ชาวราศีธนูจึงมีความมุ่งมั่น นอกจากนี้เขายังทำงานด้วยความสุข แม้ตอนแรกๆ จะพลาดและล้มเหลว แต่เขาก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ได้เสมอ เขาสร้างกำลังใจ และหาโอกาสใหม่ๆ ให้ตนเองอย่างไม่จำกัด นอกจากนี้ พวกเขายังมีความสุขตลอดทาง เดินไปสู่เป้าหมายของเขาด้วย เขาไม่เคยทำชีวิตแต่ละนาทีให้ผ่านไป โดยไม่มีความหมาย เขาเชื่อเรื่องความสุขและจิตใจ มากกว่าวัตถุและเปลือกนอก แต่เขาก็มักจะมีฐานะการเงินที่ดี เนื่องจากหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จนั่นเอง ชาวราศีธนูมักเกิดมาในครอบครัวที่มีพื้นฐานทางความคิดที่ดี พวกเขารู้ว่าการอยู่ใกล้กับคนที่ชอบพูดในเชิงลบนั้นไม่เป็นผลดีเลย เพราะจิตใต้สำนึกจะจดจำ ทำให้การทำสิ่งต่างๆ ล้มเหลวได้ง่าย เขาจึงชอบที่จะคบกับคนที่มองโลกในแง่ดีเช่น ชาวราศีเมษ ชาวราศีตุล ชาวราศีสิงห์ เพราะมักจะเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรี มองชีวิตในแง่สวยงาม กฎเกณฑ์ที่ชาวราศีธนูยึดถือนี้ สามารถมองเป็นภาพง่ายๆได้เช่น ถ้าคุณกำลังสอบวิชาภาษาอังกฤษแล้ว มีคนมาพูดก่อนสอบว่าขอให้ได้ F นะ สมองคุณจะเผลอรับเข้าไปอย่างรวดเร็ว ผลสอบจะไม่ดี แม้จะไม่ได้ F แต่ก็จะแย่ลงหรือ เวลาคุณโยนลูกบาสแล้ว มีคนมาตะโกนข้างหูว่า ไม่ลง โอกาสที่จะลงก็มีน้อย คนที่พบกับสภาพกดดันแบบนี้ได้คือ ชาวราศีธนู พวกนักกีฬาเก่งๆ ก็เช่นกัน เวลาลงแข่งในสนาม กองเชียร์อีกฝ่ายอาจจะเล่นสงครามจิตวิทยา อาจจะตะโกนใส่คุณว่า หมูอ้วน แต่นักกีฬาจะได้รับการฝึกฝน ให้มีความมั่นใจ มีสมาธิ มองโลกในแง่ดี และเชื่อมั่นในตนเอง ในชีวิตประจำวันจะพูดในเชิงบวกก่อน จนความคิดในเชิงบวกนั้น ฝังลึกในอุปนิสัยและจิตใจ จนมีพลังเกิดเป็นความสำเร็จในชีวิต ทำให้ทำอะไร ก็ประสบความสำเร็จไปหมด ชาวราศีธนู เป็นคนเข้าใจอะไรลึกซึ้ง เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ผู้ที่บริสุทธิ์ใจ จะพบกับความสุขและความสำเร็จ ถ้าเราซื่อตรง เราจะยืนหยัดอยู่ในสังคมได้ เพราะเขาถือว่าซื่อกินไม่หมด คดกินได้ไม่นาน เขาไม่ชอบการโกหก เพราะคนโกหกก็จะต้องโกหกซ้ำแล้วซ้ำอีก บางคนคิดว่าเขาไม่ทันคน ซื่อตรงเกินไป แต่หารู้ไม่ว่า เขาคิดได้อย่าง แยบยล เพราะความลับไม่มีในโลก คนโกนั้นไม่มีความสุข จะกระวนกระวายใจ ใครทำธุรกิจการค้ากับชาวธนู มั่นใจได้เลยว่า ธุรกิจจะเจริญก้าวหน้าไปได้ด้วยดี ไม่มีการคดโกงทุกบาททุกสตางค์ ชาวราศีธนู เข้าใจหลักการของการมองโลกในแง่ดี เขามักเกิดมาในครอบครัวที่ดี จึงมีความมั่นคงทางใจ และพลังใจ แม้เขาจะมีอุปสรรค หรือเป็นโรคร้ายก็หายได้อย่างรวดเร็ว ชาวราศีธนู ฉลาดพอที่จะไม่คุยกับคนที่ชอบว่าคนอื่น ตำหนิคนให้เสียเวลา ลักษณะที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของชาวราศีธนูคือ เขาค่อนข้างขี้โม้ ถ้าคนที่คิดมาก เครียดง่าย ก็อาจจะอึดอัดไม่ชอบเขา แต่ความขี้โม้ของเขามาจากการมองโลกในแง่ดี และคิดว่าคนอื่นๆ คงชอบฟังเรื่องดีๆ ลองคุณโม้ให้เขาฟังบ้างสิ เขาก็จะไม่ว่าคุณเลย เขาคิดว่าคนเรามีสิทธิ์เล่าเรื่องดีๆ ของตนเองให้คนอื่นชื่นชม เพื่อสร้างบรรยากาศรอบๆตัว ให้มีความสุข ชีวิตนี้ช่างสวยงามยิ่งนัก ชาวราศีธนู นับถือคนที่ยอมอ่อนน้อมถ่อมตนให้กับผู้อื่น มากกว่าคนที่ดื้อ ชอบแข่งขันหัวชนฝา เขาเชื่อว่าพลังอำนาจที่แท้จริงคือ ความรักและความเมตตา แท้ที่จริงแล้ว ความฉลาดของชาวราศีธนูนั้น ลึกซึ้ง และผ่านการกลั่นกรองมาแล้ว เขาจึงปฏิบัติ แม้สุดท้ายจะถูกคนคิดไม่ซื่อหักหลัง เขาก็ยังคงมั่นคงในความบริสุทธิ์ใจ แม้ชาวราศีธนู ชอบพูดเรื่องดีๆของตนเอง แต่เขาไม่ใช่คนหยิ่งแต่อย่างใด เขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน และชอบฟังเวลาคุณพูดเรื่องดีๆ ของคุณเช่นกัน เขาเป็นคนมีพลังในชีวิต จึงเห็นว่าสิ่งต่างๆ ในชีวิตสวยงามไปหมด เขาเข้าใจในกฎของหยินและหยางเป็นอย่างดี เข้าใจในดุลยภาพของชีวิต เข้าใจในสัจธรรม เข้าใจในแก่นแท้ของมนุษย์อย่างไม่มีใครคาดถึง ชาวราศีธนูถูกควบคุมด้วยดาวพฤหัสบดีนั้น มีความสำคัญกับจักรราศีมาก ทั้งโหราศาสตร์ ทางตะวันตกและตะวันออก ดาวพฤหัสบดี โคจรราศีละ1 ปี ถ้าปีใดที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาเป็นอริ มรณะ หรือวินาศกับราศีของใคร จะส่งผลร้ายได้1 ปี เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นประธานของดาวศุภเคราะห์ และมงคลชีวิตทั้งปวง มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะกับชาวราศีธนู และชาวราศีมีน ดาวพฤหัสบดีหมายถึง ญาติผู้ใหญ่ ในดวงชะตาผู้หญิงหมายถึง บิดา ในดวงชะตาเมือง และดวงชะตาโลกหมายถึง บุคคลสำคัญ ซึ่งเป็นศูนย์รวมแห่งแรงศรัทธาของบุคคลทั้งปวง ในด้านนามธรรมหมายถึง ความก้าวหน้าของชีวิต ความดีงามทั้งปวง ดังนั้น ชาวราศีธนู จึงควรมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพที่ให้คุณ ชีวิตเขาจึงจะก้าวหน้า ถ้าหากอยู่ตำแหน่งเสียเช่น มรณะ หรือวินาศ เขาควรที่จะไปอาศัยต่างถิ่น หรือต่างประเทศ เพื่อแก้เคล็ดและทำให้ชีวิตมีความก้าวหน้า มิฉะนั้นอาจจะป่วยหรือทำงานผิดพลาด คนที่มีดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพชีวิตจะมีอุปสรรคมาก แต่คุณควรเข้มแข็ง ถ้าคุณชนะอุปสรรคได้สักครั้ง คุณจะมีความชำนาญในการใช้ชีวิต และเป็นคนเก่ง ที่น่ายกย่อง คุณไม่ควรลืมความเข้มแข็ง ด้วยพลังใจอย่าง ชาวราศีธนู ซึ่งเป็นพรอันวิเศษที่พระเจ้าประทานมาให้ ดาวพฤหัสบดีควบคุม ราศีธนู และราศีมีนไปพร้อมๆกัน แต่ความหมายนั้นยังคงมีความแตกต่างกัน ชาวราศีธนูถูกควบคุม ในแง่ที่ไปทางโลกมากกว่า ชาวราศีมีน จึงสื่อสารหลักปรัชญาและหลักการที่เขาค้นพบให้ทางโลกได้ง่ายกว่า ชาวธนูเข้าสังคมเก่งกว่า และมองโลกในแง่ดีมากกว่า แต่ชาวมีนมีความคลุมเครือ เข้าใจและค้นพบอะไรที่ลึกซึ้ง อย่างไม่น่าเชื่อแต่ถ่ายทอดให้คนเข้าใจได้น้อยกว่าสำหรับบุคคลที่มีดาวพฤหัสบดี อยู่ในภพอื่นๆ เช่น ภพที่ 1 2 3 4 5 7 9 10 11 มักจะมีชีวิตที่ก้าวหน้า เพราะดาวพฤหัสบดีส่งผลอย่างเต็มที่ ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับตำแหน่งทางโหราศาสตร์ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะส่งเสริมในด้านความก้าวหน้าของชีวิตทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การงาน และการแต่งงาน จัดเป็นดาวที่คุ้มภัยที่ดีที่สุดในดวงชะตาของประเทศไทย นักโหราศาสตร์ได้วางเสาหลักเมืองของชะตาเมือง ไว้ให้ดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีธนู อันหมายถึง ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตร ซึ่งหมายถึง สติปัญญา ความรู้ที่มั่นคง หนังสือบางเล่มยังกล่าวว่า ดาวพฤหัสบดีในราศีธนูนั้น หมายถึง พระสยามเทวาธิราช ผู้คุ้มครองดวงชะตาเมืองไทยทำให้ประเทศไทยอยู่รอด ปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้ทำให้ประเทศไทยของเรามีความร่มเย็น อยู่แบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะมีภัยร้ายใด ๆ เมืองไทยก็อยู่รอดปลอดภัยมาได้เสมอ Golden Angel